ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมอีกครั้งนะครับเข้าสู่สนามติลสุรานนท์ครับวันนี้จะเป็นการแข่งขันระหว่างเงือกสมิหลาสงขลา FC ครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของกอและพิฆาตนรายูไนเต็ด สำหรับคู่นี้ก็จะคิกออฟเวลา 16:30 น.นะครับด้านสงขลา FC ก็จะมาในชุดเก่งของพวกเขาครับคือชุดสีแดงดำส่วนทางด้าน นรายูไนเต็ดจะมาในชุดสีน้ำเงินล้วนนะครับ เอาละครับเกมเริ่มครับ นราจะเป็นฝ่าย เขี่ยลูกก่อน ฝาดยาวมาลูกนี้ก็ติดศิริวัฒน์แล้วครับ ยังเจาะขึ้นไปในพื้นที่ของนาราไม่ได้เลยครับสงขลาแล้วโอ้โหสวยครับลูกนี้ ทำทางมาแล้วนิติธรล็อกหนึ่งจังหวะแล้วเปิดโอ้โห ติดทางด้านของอันมันไม่เปิดให้ทำเกมขึ้นไปเลย ยศวัฒน์มองไกลลูกนี้แล้วโยนมานาธานพักอกได้ครับ นาธานโอลิเวล่าเห็นข้างในมีฟิลิปเปโนเนสแต่ว่าโอ้โห จ่ายเลยมาถึงนัสรีแล้วนัสรีจ่ายมาพิรพัฒน์กันทานเรียบร้อยครับ โอ้โห สงขลา FC ขึ้นนำนารายูไนเต็ด1-0จากพีรพัฒน์กันทา โอ้โหมาน้อยแต่มานะครับ ใช้โอกาสไม่เปลืองครับโอกาสครั้งแรกของพีรพัฒน์กันทาและเจ้าตัวก็สามารถทำได้ แม่ เอาละครับสงขลาได้ เฮกันก่อนเลยครับสำหรับแฟนบอล เดี๋ยวมาดูภาพช้ากันอีกครั้งหนึ่งก็ถือว่าทำกันได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับสำหรับทางด้านของสงขลา FC ในจังหวะนี้ เอาละครับ นูเนสหนุนไปแล้ว บอลอยู่ที่พีรพัฒน์จ่ายลูกนี้นาธานหลุดแล้วโอ้โห แม่ คือทางซ้ายเนี่ยเหมือนจะมีนิติธรหลุดอยู่ด้วยนะครับแต่ว่าเลือกที่จะจิ้มบอลเองแล้วออกไปเองด้วยครับมาดูกันครับว่าจะเป็นสมนึกหรือว่าอานนท์ เล็งลูกนี้แล้วยิงเลยครับโอ้โหแต่บอลมันตรงตัวสันติภาพบุญเกลี้ยง ฟิตแทงลูกนี้ไม่ผ่านแล้วเอาแล้วครับ นาราตัดบอลได้สุกรีป้ายกลับมาลูกนี้แล้วยังเป็นบาเรนโอ้โหพยายามที่จะหยอดให้อานนท์แล้วแถวสองโอ้โหสันติภาพยังเซฟเอาไว้ได้ แม่เป็น super save ของทางด้านสันติภาพบุญเกลี้ยงนะครับ บอลในแดนหน้าเลยฮะ อาจจะเป็นปัญหาที่โค้ชสุริยาต้องกลับไปแก้ในช่วงพักครึ่งแต่ว่าจังหวะนี้เอาแล้ว โอ้โหนาธานแม่ยิงเร็วตามน้ำจังหวะนี้ จารุเดชยังเซฟไว้ได้ครับ เรียกเพื่อนให้ บีบมารับบอลแล้วเปิดยาวขึ้นไปครับ พิรพัฒน์หนุนลูกนี้แล้วนาธานตอกมาสวยแล้ว พิรพัฒน์เก็บบอลได้อยู่นูเนสโอ้โหเบิ้ลเร็วมาให้นาธานสวยครับ นาธานล็อกหลบหนึ่งจังหวะแล้วครอสเข้ามานิติธรโหม่งลูกนี้เรียบร้อยครับ สุดยอดครับสงขลา FC ขึ้นนำ2-0จากนิติธรศรีประมาณ โอ้โหเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ เกมรุกของสงขลา FC เนี่ยประสานงานกันได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับ นาธานล็อกหลบหนึ่งจังหวะแล้วเปิดบอลมาเสาไกลให้กับนิติธร โขก ย้อนสอนเข้าไปสุดสวยเลยครับลูกนี้มาก่อนหมด ช่วงครึ่งเวลาแรก ก็ต้องขออภัยครับน่าจะเป็นแฟนบอลของสงขลา พีรพัฒน์ได้มงหนุนมาจังหวะนี้เอาแล้วครับพีรพัฒน์ยังจับบอลได้แล้วโอ้โหอานัส แย่จังหวะนี้ทำได้ดีครับแหมไม่งั้นพีรพัฒน์หลุดไปแล้ว จ่ายกลับมาก็ไม่ค่อยดี เอาละครับ ก็หมดครึ่งเวลาแรกครับ สงขลา FC ขึ้นนำนารายูไนเต็ดอยู่2-0จาก การทำประตูของพีรพัฒน์กันทาและก็นิติธรศรีประมาณครับ ครับอานนท์เล่นกับสมนึก ป้ายกลับมาอานนท์มองขึ้นไปข้างหน้าแทงมาที่ฟุกรีเห็นด้านข้างแล้วส่งไปที่ฟันมานเอาละครับฟันมานมีพื้นที่เปิดจังหวะนี้แล้วโอ้โห เป็นทางด้านของอิลาฮัมแล้วครับที่ได้ช้าแต่ว่าไม่เต็มใบบอลมันเข้ามือของสันติภาพบุญเกลี้ยงออกมาทางขวาให้กับนัฟรี เห็นแล้วหยอดให้นาธานพักอกได้แล้วแต่งให้กับพิรพัฒน์เอาละครับพิรพัฒน์ไม่ล้ำหน้าพิรพัฒน์ปาดกลับมาที่นาธานแต่งให้กับนูเนสยิงโอ้โห บอลมันหลุดกรอบออกไปอย่างน่าเสียดายครับสำหรับลูกยิงของฟิลิปเป้นูเนส เป็นบาฟิล connection ที่ค่อนข้างที่จะลงตัวอีกครั้งหนึ่งครับในจังหวะนี้เนี่ยครับดูภาพช้า พิรพัฒน์ปาดกลับมาที่นาธานแต่งแล้วไหลให้นูเนสได้ลองฟัดจากแถวสองแต่ว่า แล้ว ส่งบอลโอ้โหฟิลิปเป้ทำชิ่งจังหวะนี้สวยครับ ไกลลาดตัดกลับมาให้ฟิลิปเป้แล้วฟิลิปเป้ล็อกหนึ่งจังหวะแล้วทางซ้ายเนี่ย โอ้โหเลือกให้นาธาน จิ้มจังหวะนี้โอ้โห เหลือเชื่อครับสงขลาไม่ได้ประตูลูกที่3แต่โดยยศวัฒน์มนทา ยศวัฒน์เล่นสั้นครับมาให้ไกลลาด เปลี่ยนมุมเปิดแล้วยศวัฒน์เปิดเข้าไปลูกนี้ ได้กิมงหนุนมาได้แล้วฟิริวัฒน์สินธุรักษ์ชาร์จชนเสาไกลลาดยิงอีกครั้งหนึ่งก็ติดโอ้โห แม่จังหวะ <laughs> เนี่ยครับเจ้าตัวเสียดายเลยสำหรับสิริวัฒน์สินธุรักษ์ โอ้โห นี่มาดูภาพช้ากันอีกครั้งครับเปลี่ยนมุมเปิดจังหวะนี้ทำได้ดีครับแล้ว ไดกิมงหนุนขึ้นมาสิริวัฒน์ได้ชาร์จจ่อๆแต่ว่าแม่บอลมัน ที่หนอไปโดนเสาแล้วการซ้ำครั้งหนึ่งของไกรลาดก็ไป อับดุลฮาฟิดเล่นกับไกรลาดอับดุลฮาฟิดพาบอลขึ้นมาจังหวะนี้ทำได้ดีครับ แล้วฟิลิปเป้ turn จังหวะนี้โอ้โหมีนาธานแล้วผู้ตัดสินมองว่าไม่ล้ำแล้วนาธานยิงโอ้โห บอลมันเสียบสามเหลี่ยมแต่ว่าไม่เข้ากรอบ เป็นอีกครั้งที่นาราได้ลูกตั้งเตะในระยะค่อนข้างอันตรายครับจะเตะโดย ตัวสำรองที่ลงมาใหม่อย่างมูฮัมหมัดซอฟีละครับ มูฮัมหมัดจะได้ลองเปิดจังหวะนี้ ครับมัวหมัดเปิดเข้ามาแล้วยัดเข้ามาโอ้โห สันติภาพต้องชกออกไปก่อนครับ แล้ว ครับสมนึกได้ลองเปิดอีกครั้งหนึ่งจากลูกเตะมุมลูกนี้สมนึกเปิดเข้ามาแล้ว โอ้โหบอลมันชนเสาแล้ว ฟิลิเป้ครับการแข่งขัน5นาทีครับในเกมวันนี้ ก็สงขลาถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็แทบจะชัวร์แล้วครับสำหรับ3คะแนนสำคัญแต่ว่าเอ้าลูกนี้ปล่อยหลอกแล้วฟันมาล็อกหนึ่งจังหวะแล้วมุมมันหมดยังไงครับเนี่ยแล้วโอ้โห ยังเป็นนพรัตน์ครับที่มาสกัดออกจากเส้น แหมเกือบจะแล้วยิงอีกครั้งหนึ่งก็ยังไปติดวราวุธเข้า ทดเวลาก็ เกินมา1นาทีครับดูที่ผู้ตัดสินครับจะให้เล่นต่ออีกกี่จังหวะ แล้วมาจังหวะนี้ นะครับจบเกมการแข่งขันครับเป็นทางด้านสงขลา FC ครับเปิดบ้านเอาชนะ นรายูไนเต็ดไปได้ถึง2-0 จากประตูของพิรพัฒน์กันทาครับแล้วก็นิติธรศรีประมาณในครึ่งเวลาแรก สำหรับวันนี้ผม กีฬาคราเดชจิตธิชานนท์รับหน้าที่เป็นผู้บรรยาย เกมในวันนี้ก็ต้องขอกราบขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
พวกเขามีโปรแกรมในบอลถ้วยครับศึก